สวัสดีค่ะ เซล่าอุ้มนะคะ วันนี้รับหน้าที่ในการเป็นผู้ที่จับ รายชื่อผู้โชคดีที่จะได้ทองคำ สำหรับคนที่สั่งซื้อสินค้าเซย์ล่าครบทุก 2,000 บาทนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ วันนี้อุ้มจะจับรายชื่อให้นะคะ ใครเป็นผู้โชคดีนะคะ นี่อยู่ในกล่องนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ คุณณัฐยานินพันธ์นะคะ ดีใจด้วยนะคะ แล้วก็ สำหรับอีก 3 อาทิตย์ที่เหลือนะคะ ก่อนจะหมดโปรตัวนี้ ฟังกันสักนิดนึง เราเพิ่มของรางวัลนะคะ จากที่แจกทองคำทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ1วงนะคะ ก็จะเป็นแจกทองคำ สัปดาห์ละ2วง รวมทั้งหมด6วงนะคะสำหรับลูกค้าและก็ตัวแทนจำหน่ายเซย์ล่านะคะ ที่สั่งซื้อครบทุกๆ 2,000 บาทนะคะ ก็ขอให้โชคดี ขอให้ได้ ขอให้โดนกันนะคะ ส่วนใครที่สั่งซื้อสินค้าเซย์ล่ายังไงก็คำนวณให้ถึง 2,000 นะคะ คุณก็ได้รับสิทธิ์ได้เช่นกันนะคะ ส่วนใครที่ได้ทองคำจากเซย์ล่าไป ช่วงนี้ขอให้เป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกท่านเนี่ยโชคดีทุกคนเลย นะคะ ได้ของขวัญได้ของรางวัลโชคดีนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะยินดีด้วยกับผู้โชคดีนะคะ